ครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่สิบห้า ศุกร์สิบสามเสาร์สิบสี่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สิบห้านะครับก็มาอัปเดตงานเนาะ สำหรับหนึ่งเก้าศูนย์ วางเครื่อง เอ็ม ตองหนึ่งคันนี้นะครับ ก็ ยังไม่ได้ไปไหนนะครับคันนี้ก็ยังอยู่ในห้อยเหมือนเดิมนะครับอยู่ในห้อยเหมือนเดิมก็อยู่ในขั้นตอน ที่ ตัดต่ออยู่ในเพลากลางนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนนะครับแล้วก็ เพลากลางแล้วก็ใส่ เฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายเป็น ตรงรุ่นเลยนะครับ ซี สองสองศูนย์ เกียร์ออโต้นะครับ ก็ระบบท่อไอเสียก็ยังใส่ไม่ได้นะครับ สวิตช์คันเกียร์ผมก็ ยังไม่ได้แปลงนะครับก็เลยว่าจะ เอ่อ หาเวลาดัดแปลงหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน คือรายละเอียดงานเนี่ยนะครับจะเล่าให้ฟังว่ามันมัน รายละเอียดมันเยอะจริงๆนะครับ พอมันเยอะจริงๆมันก็ อย่างที่เล่านะครับให้ฟังนั่นแหละ ต้องใส่รายละเอียดทุกจุดเนาะ ทีนี้งานมันก็ยังไม่โอเคนะครับกับการที่จะ ไปสู่ในขั้นทดลองกับความสำเร็จเนาะ อืม นะครับ นี้ อันนี้ก็คือตู้แอร์นะครับอันนี้ modify ไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ คันนี้ นะครับ อันนี้เครื่องเดิมนะครับเป็น วี แปด เนาะ ก็หลายปีแล้วนะครับอันนี้ก็ เราก็ได้ทำ วางเจนะครับ วางทำแท่น ขึ้นมาแล้วนะครับแท่นเครื่องก็ เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือทำสีนะครับเก็บรายละเอียดเนาะ ใส่เข้าไป นะครับ ทีนี้ฝาไปทำไป ขัดไปชุบอยู่นะครับก็ยังไม่ได้มานะครับ ส่วนปั๊มน้ำสายพานอะไรนี้นะครับเรียบร้อยนะครับแท่นเกียร์เรียบร้อยแท่นเครื่องเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือกระปุกพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ยังไม่เรียบร้อยเนาะตัวนี้งานลงกลึงเขาเยอะนะครับเพราะเราไปพอกกลึงใหม่ เนาะร่องซีลมันสึกเยอะนะครับ ก็เลยยังไปต่อตรงไหนยังไม่ได้นะครับตัวนี้ข้างในก็ ต้องขอเวลาขยับอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าท่านมีรถใช้อยู่น้อยรีบร้อนเนาะ นะครับข้างในผมก็ยังไม่ได้ ทำความสะอาดเลยนะครับหรือ นะครับ ยังไม่ได้กุยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยเนาะ อ่า ก็ใจเย็นนะครับผม งานมันก็จะออกมาโดยประมาณนี้นะครับ ก็มาเล่าถึง งานที่จะทำวันนี้นะครับ วันนี้ก็ยังมีติดค้าง ในเรื่องระบบ แก๊สนะครับ กับ control รอดโดนเบา ตัวนี้ยังเกิดปัญหาอยู่ นะครับ ก็เลยว่าเออ จะ เวลามีปัญหานี่ก็จะช้าเลยนะครับ เครื่องแต่ละตัวหน้าตาเหมือนกันแต่ปัญหาไม่เหมือนกันนะครับ ปัญหามีไว้แล้วก็แก้ไปทีละ step นะครับ ทีละเปาะเนาะ สำหรับ Baby Benz หนึ่งเก้าศูนย์ คันนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไปต่อนะครับ คือ ได้มาก็ปั้นต่อ นะครับเผื่อมีท่านใดสนใจ นะครับ เป็น สามร้อย อี ใส่เครื่อง สองแปดศูนย์ นะครับ เครื่องสวยๆนะครับ ตัวนี้เลย นะครับ สวยๆเลย นะครับ ก็อยู่ในขั้นตอน wiring นะครับ wiring สายไฟ เพราะว่า เห็นเครื่องเกียร์มันยังดีอยู่นะครับ อันนี้เราก็เลย ไม่ได้วางเจนะครับ เพียงแต่ว่ามาเก็บรายละเอียดนะครับ ไม่ผุนะครับคันนี้เก็บรายละเอียด ให้เรียบร้อยเนาะ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ เราก็มาคุยกันนะครับ อืม พอดูได้ครับข้างนอกข้างในก็ถือว่าโอเคเนาะอันนี้ก็มีหักบ้างเดี๋ยวผมก็จะ เรียกรีโนเวทใหม่ทั้งหมดแหละ ครับ นี่ก็มาดู step นี้นะครับอันนี้ก็จบงานไม่ลงเหมือนกันครับ วางเครื่องสองแปดศูนย์ลงไปแล้ว option ไม่ครบเนาะ นี่เราก็มา wiring ใหม่เหมือนกันนะครับสำหรับ รถ ต้นกำเนิดคลาสสิก นะครับเป็นคลาสสิกไปแล้วนะครับ วางเนียนๆนะครับอยู่ในขั้นเดินสายไฟเนาะ อืม นะครับ อ่าฮะหน้าตาประมาณนี้ครับ สองแปดศูนย์ เอส ตระกูล S นะครับ อันนี้ก็ตระกูล E นะครับ อันนี้ก็อยู่ในขั้นทดลองใช้นะครับผม เพราะว่า ถ้าปล่อยไปขอนแก่นก็จะใช้ยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องใช้ที่นี่ให้ ให้ให้มันปลอดภัยก่อนนะครับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะเพราะว่า ปัญหาตรงนี้ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็เอาลำบากอยู่นะครับ เอาลำบากอยู่ก็เลยต้อง ให้มันจบที่ผมเลยนะครับ ทดลองใช้พยายามใช้ทุกวันนะครับ อยู่ในขั้นทดลองใช้เก็บรายละเอียด มีอะไรก็จะได้เก็บไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าเราไม่ใช้เราไม่รู้ปัญหานะครับ เสร็จแล้วส่งเลย ส่งเลยก็ไม่รู้ปัญหา นะครับ เสร็จเลยก็ไม่รู้ปัญหาเนาะ อืม ส่วน ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ คันนี้นะครับ คอนโซล ก็อยู่ในขั้นตอนประกอบภายในนะครับ ตอนนี้คอนโซลก็ใส่ไปเสร็จแล้วครับ สวิตช์แอร์ ใช้ได้นะครับ ไฟติดหมดทุกจุดนะครับ ประกอบอยู่เนาะ อยู่ในขั้นตอนการประกอบความเก็บความเรียบร้อยอยู่ อืม จะทำให้สมบูรณ์นี่มันทำลำบากครับ บางอย่างก็หาซื้อได้ บางอย่างหาซื้อไม่ได้นะครับ หาซื้อได้กับหาซื้อไม่ได้ มันก็มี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 หลายปัจจัยเนาะ มีหลายปัจจัยด้วยกันนะครับ อืม นี่รายละเอียดนะครับ สายไฟก็ เหลือเล็กๆน้อยๆครับ ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้ว นะครับ อืม ครับรีเลย์ก็ใส่ไว้ให้เรียบร้อยเนาะ ขั้นตอนการทำงานรายละเอียดโดยประมาณนะครับ เนื้อเนื้อ เนื้องาน เหลือจุกจิกอีกเยอะนะครับ คันนี้ ก็สุดท้ายก็จะได้ยกแพนะครับ คิดว่าวันจันทร์นี้น่าจะได้ขึ้นห้อยนะครับ แต่นี้ห้อยก็ ยังไม่ว่างเลยนะครับ งานติดปัญหาหลายจุดอยู่ นะครับ อืม จะไปต่อยังไงนะครับ ก็ คอยติดตามนะครับคันนี้ จะจบด้วยเครื่องตัวนี้ไหม นะครับ เห็นสภาพเครื่องยังสวยอยู่ก็เลยไม่อยากจะเปลี่ยนนะครับ โอเคครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผลงานของผมมาตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ แบบ slow life นะครับ ไป ช้าๆเชื่อยๆ ตามสเปคนะครับ ตามสเปคก็ ถือว่าไม่ช้านะครับผม เพราะว่างานมันก็ จะเอาปืดปัดไปมันก็ความเรียบร้อยก็อาจจะไม่เกิดเนาะ อืม ครับผม โอเคครับ